อ้าโลแมลรีลมลียืดใส่แล้วแมลรี่ขึ้นนานมาเถอะเขาท่าดุไนไรเขาโมนเลยลเดิอยู่หลังพ่นนี้ใส่ว่าสิบอกมาสวยนะไหมมาใสา่เด้ เอารวมหนาวพิ่นกระเบื้งองโมงดูนี่ห่างกันเจ็ดโมงพนักกันเจ็ดโมงครึ่งโมงเมนต์ปะแมนแตปเพิ่นมาซราขเขาเขาจงเก้งพมหนาวนะอ่ะของไ้เพิ่นให้เขาอืมจะได้โมเพเวลาจะพูดหลายๆห,หนักมหนบออือหนัาหากดี ขอบใจด้วโดยโบเป็นอย่างป่ะจำหนาวอืมปะ่มปะไปกินขา้าวโมเมนไปอนามัยฮองกนโอ้ยกินข้าวนันก็ได้โบไปอนามัยฮองกนยวขอถึกอาจารย์ไฮเลยโอ้ยโบเป็นอย่างหาเด็กชุดมงหนึ่งโบไปไปอนามัยฮองกนแล้าาลว,งงลวลค่อยไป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 โบกินขา้าวโอ้ ซื้อไก่นะอยู่ซอยนะ่กำลังวมาชิหายอยู่ปาปขอเมียคนเดียวแต่มีแนวไม่ขอกินกระตุกให้อภัยได้อ่ะพูเลยนะว่าหิว เราซื้อกระดาษกี้นี่ได้ยินเสียงข้องมืนห้องเหมือนแหงก็เลยแต่หายนายไม่ให้กินออ<ะ>กไปเยอะม่นรือฮะปากเพิ่มปากเขาเป็นอย่างสอดทิ้งช่วยเขาเนี่ย

ເອาາຊິดດປລິ หมดละเด้ออ่าเพื่อนให้เขามาหาปุ้มอย่างนี้ปุ้มของอาจารย์สมเพชรนธนะยู้องสมุทรทะเลอ๋อข็นบบมันยืนสนหนังสือต่างประเทศนี่หว่าอ่อเมนเมนเมนอ๋อเขาเห็นแล้ว มันยูเทิงนี่ม,มันยูสูงเนาะลิน,นแมนฮอนนีบอโดยขอบใจเธอ เดี๋ยวไงแล้วอาสินบิมีเฮียนวะวินมีเฮียนตอนเศร้าตอนเสวยวินวางอ๋อเลยไม่ได้ไปวินตั้งใจมาหาน้องอีกเลยอืมอืมแต่มันแหละเมือ่อวินมีทายแบบวินจะใครน้องไปนอัมันสิ่ดีวะ เป็นอย่างดอกบินอยา,อยาอกให้น้องมาเบ่งมินถ่ายแบบมันเป็นแบบแหบนบแท้เลยโดยเจนบังหน้าชุดขอดีดูหังหน้าดา้านเอา ลีน้าเป็นมันบบเขาอ,อยากบอกว่าหน้าเขามีสิวบุใไสคือเพลินเลยแล้วเขาต้องบิดไปญี่ปุ่นไปแทรกทิ้งลงญี่ปุ่นเพป่ะคิดหลายบุษจะเปตรงห้องญี่ปุ่นดอกอันนี้เมทชอลลั่มแอกเนสตัวช่วยให้ให้หน้าใสาให้สิวบุต้องแหงด้านกับมีสิวแบบนี้อยู่แล้วกับมีไข่ไปหามาใส่จอร์โอทุกคนเน่ยอีหยังเลยนะเขา,าดวนขขาวใหญ่ซันจะเทนุ่งกลัดไปกับไอ้อัศวินอีหยัง่ะเบอร์นี้ มันไม่อย่างี้เขาไปเห็นมะลิแหละยิยงอาอยอัศาวินยี่หองสมุดเฮ็ดตัวเฮ็ดท้องความสนใจนเซลายู่จูจีกันเวาน์หวานไปกูไม่อยอมเลย,ยมมันเกิดไปละอัศาวินต้องห้ามมีแฟนแม่อัศวินต้องห้ามมีแฟนแล้วสิพิสุทธ์ลงคนอื่นเหี้ยวะโดนเลมอนเอ้ยว่ายกเทาะว่ะว้ายมัน เอาเพลงไปใส่ไ okay, องสมุดไป่แหงเดี๋ยวปุ้มบนเฮียนเอาออกูมาเพื่อแล้วนั่นแหละเดี๋ยวกูไปเองก็ได้เอากูม,มาให้เลยดิสิเอาให้หอย่างอีก้ก็คิดหากูเลยแม้คือสืบปุ้มแมาผมได้กูต้องเมื่อยทำแดดซึ่งบมื่อกีหากูก็คิดหนักคนอื่นนะซึ่งเมื่ปุ้มมาปุ้มบุกหอยคนอื่นซึ่งคนอื่บนบนเฮียนดิไม่เห็นอะไรเอา้าเอา้าเอาเอเกิดแล้วให้กูบ้าหลายอย่างมึงที่ไปไทายีกไปไกลๆมึนขนาดทำคาน เอา๋ีรำมคัาอย่างอุตสาห์ปื้มแม่มึงแดคุณไปเลี้ยงน้ำกูด้วยซ้ำไปไปเลี้ยงน้ำกูอีกทีหนึ่งก็จะเข้าเฮียนละสิวจะมาขึ้นอย่างตอนนี้ต้องแก้ไขด่วนป่ะเขาพร้อมละเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยว่ะอืถพาเขาไปซื้อแน่เขาอยากให้สิวของเขาเยว้ เอาตัวใดดีวะเอาเหมือนดีแหละพอใช่หนหาพอเปนมีควอนไสโโลเลได้แม่นแล้วไสผลิตภัณฑ์ปวดสิวหลายประเภทอาจส่งผลสะท้อนต่อผิวของทานควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพและอ่อนโยนต่อผิวด้วย a อ n e น 3S เพียง3ขั้นตอนง่ายๆ เข้าใจว่าอ่อเห็นบอกเป็นโทรชอบแอดเนสเคล็ดลับหน้าใสเคียสซุปเปหท้าซิลเดี๋ยว อัศวินชวนมาลิกมันเรียกน้ำแบบนี้ยจะมึงมีปัญหาวะทิมี้มึงหาอย่างวินก็อยากให้น้องมาบึงวินเห็ดเรียกมัน,บบนเ,เป็นแรบ่องใดแล้วจะมึงมเีเฮลหวีว่า,า,วาบอโดอตามวินมาสบายดีอ๋อสิ้นหมดแล้ว สวัสดีเม่ยาสวัสดีเจ็บมาห้องอจนละอุ๊ยบาโดนดอกถึงโดนเอกถาได้สำหรับอศัศวินคนละอืมอัน <c oughs> นี้น้องเด้อพามาให้เบิ่งบินยังเรียบสบายดีสบายดีที่จริงมาลีก,ก็เป็นแฟนคลับของไอ้อศัศวินคนหนึ่ง <c oughs> เปิดใจหนักกันใจเอาเราๆอเด้อพายดี นั่งถาก่อนไหม กคิดว่าความสัมพันธ์นะน่าจะหลกว่าน้อ,นนองและก็น่าจะหลกว่าคขา่าแฟนคลับแน,น่นอนคิดซะบอกว่ากูซืสออกูดูเลอัศวินมาจนสิห้าปีละบุเคยเห็นเท่าภาพวาดมาให้เบิ่งแบบนี้จักเทือเลยว่าไม่เปน็นห้ามเลยเรามีแฟนว่ะแเราจะพามาเจอคนจักเทือห์นะแต่ต้องห้ามเลยเนาะในมันเป็นกฎของบริษัทถึงสิมีก็เปิดตัวมได้อยู่ดีก็แมนเหนลอเนาะแต่และ้ายชิมเมนผู้นี้อิลี่หนนะกับโพดโพดบอก คนแบบงามๆในวงการนะมาหมักกับโหมักเข้ามา,า,มาล้มกับโวลมและสิม,มาล้มคนโนเนมแบบนี้ได้หน้าตาก็แบบเออมันนอพูดเออเมนควมำขัดแฟนลับเราหัวนะแล้ต้องสึกเอ็นตีเทเนโนนทัเลยนี่บ่อยากคิดเลยสภาพเจ,จ็บหวัวเจ็บหัวแือกันเฮ้เรียกคิวอาสวินว่ะโอ้ยได้บ่เป็นอย่างงุ้ยปัญหาเลยเจ้า ยังมีคิ้วไทย,เ,ยเดี๋ยวบล็อกไว้ให้เลยโดยได้แน่นอนเ <c oughs> จ้าโอเคเจ้าเจ้าเข้าใจให,หลายเด้อไปจอไงแล้วอัปเดตกันไหมได้โดยโอเคเข้าใจเข้าใจไ,ได้เจ้าเดยวท่านี้กันได้เจ้าน้องเด็นน้องอืมบุงกูได้ปบุนโดดละกลับละที่เนา ดี๋อางงมี่ยังต้องล้มกันเอาดีๆแล้วเล่นไผ่คะน้องแล้วเป็นอย่างต้องพามากล่องเขาเว่าขวขอนกันเป็นวาลินขันสิ้น,นลงอีหลีนะหายมันดีกว่านี้บ่ได้ไนว่วะอันใดล่ะที่ดีสำหรับมึงฮะต้องรวยวะจะต้องงามจะต้องเป็นดาราจึงเงินวะดี กบะบอได้หม,มายความว่าแต่งซันแต่แบบลูกน้องเราบ้านเกินไปฮะนะมันบุกเข้ากับมนกับมึงเว้ยบ้านเกินไปบ้านเกินไปขามหมายขึ้นบันนอกกันตัวมึงกับบันนอกง่ากว่ามืดกระได้ซือเมยียแล้วมึงเคยถามกูบ,บอกกูมักบอเสียสวินนี่ฮะกูอยากให้คนหักนสิ่งทุกูเป็นกูป็นสร้างภาพ พอเอะพอเอะพอเถอะเงเววแกเงเงาวจังเด็กกระยามึงเป็นดารามึงห้ามเปิดตัวซำนัันกับพอแล้วประโยคนี้เมยงววขุดส่งทีไรได้ประโยคนี้มีะยะมึงต้องถ่ายเขาตายก่อนนะ Cô chân chấp quyệt rồi đấy <cười> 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 มันลีมันลีเปอย่างมันรีไปอย่างเขาลงทางหาทางกับหอ m บก็ถมันลีไปเสร็จมาเขากลงทางไอ้อัสวินส่วนเขาเป็นตวงเราเห็นเียกมาเขาพูดยุเขาเลยออกมกรอ,อ๋อโดยลมหนาวอืมบนว่า คนสองคนจะฮักกันมือเป็นไปกมรไดมันขึ้นอยู่กับสิ่งใดอ่าเขาบังฮู้นะเขาเคยมีแฟนแฮ่ <S 1> <S 1> <S อืออิหลีคะสม,มุติคุณไม่อยากค้างทำอินคุณว่าความหามันจะขึ้นอยู่กับสิ่งใดอืมหลายอย่างเว้ย แต่สิ่งที่เขาคิดเขาว่าความเข้าใจกันเวลาที่เขายุ่น้ำผัยแล้วเขามีความสุขและกาเป็นตัวของตัวเองพอมแต่มีคนมาบอกว่าเคนกับเราไม่เหมาะสมกันเด็กมันจะเจ๊งใดดพาอมาเขามัไม่ได้แึ่งกับคนอื่นถ้าเขาฮักผัยเขาใจะเห็ุตามของมันสุด โอเคขอบใจเด้อถ้าไผลจะเป็นแฟนลมหนาวู่ที่ศูนดีเนาะแล้วเพิ่อยาสุดดีบ้ะละ่ะขอาขอาขา ก็อหอมป่ะเยวมาม่ลีฮทางก็องหอ,อยพี่แมน กูอเอา้าช่ไอ้กูเห็นมึงซึ้งกระเึือบ่ยาสะสนอเออมาแต่มึงซึ่งเห็้กูว่ามะลีก็สิบวงมากกูดอกแรงน้อกี้นะก,กูรุดปากไปขอเป็นแฟนกับมาลีแตบบอมมาลีเองมีท่าทีให้ตัวบูถืงกูเองปให้ตัวพูดถึงกันอนอมึงรุดไปป่านนั้นแล้ว กูบอก,กับเราเลยว่ามึงไงมึงซึกกับเราเนี่ยเดี๋เนาะเออสนักกับเรามักตัวบอกของมื่อซื้ไปซื้อมันยากแหงสมอจ้างหน่อยคันมึงถือปฏิเสธกันยังเจ็บนิดเดียวแต่คันมึงแอบมักแล้วม่ได้บอกนีกทีเจ็บกว่าอกีกสรุปกู <หา S 2> ต้องบอก,บอกเป็นบอกม่เอานอกไปแล้วเดี๋ยวกลมาด้ะ เดี๋ยวเกี๋ยอีกใช้ค่าเขาเปี่ยนความในมหาอีกโอ้ไออาวินมหามลาิ มีอย่างมันนี้บินมาขอโทษที่มื่อนี้บินส่วนน้นองมาไม่ได้ดูแลน้องเลยบุเคียดบินที่โบเคียดมารี่จกขับเองนี่แหละมาลี่เห็นไอยอสววนยุงยุงอยู่เคยอกมาก่อนไอ้อสววนต้องอรู้สุกผิดเด้อน้องบบเคียดวินก็นดีแล้วที่จริง วินมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเรื่องอย่างวินรู้สึกกีกับน้อง,องตั้งแต่เมื่อทำอีกที่เจอและทุกครั้งที่เจอมัน่นแน่วินวันใหม่ทุกครั้งต่อไปนี่มินขอดูแลน้องได้บอก เป็นแฟนกันเนาะเป็นแฟนกันเนาะท่านเขามีพรอวิเศษนะเขาจะขอให้บบได้เป็นแค่แฟนขลับไอ้อสมินเขาจะขอให้ได้เป็นแฟนตัวจีของไอออสมินเลยน้องลลีเนาะ คนมิเศษมันมีเท่หถ้าหากมีเทามาลีควรจะโคให้มาลีได้เป็นแฟนกับพาสเวนดีโบถูกไหมเอ้ยฉันตอบมะลีแนมะลีควรโคดี่โบ ขอไอขอขอไอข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 อ ปฏิหารมีจริงพรโครที่สองนี้มลิโคเอมลิได้เป็นแฟนกับพระอัศวินอยากจะอธิษฐานอาห้ท่านผู้เป็นจริงหากใจพ่อมีดวงใจเป็นไปได้ทุกๆสิ่งเจะอธิษฐานให้เรานั้นได้เหตุการณ์

วู้เจียบแงะไม่อย่างมาลี่อัปเดตแม่ขู่กับไอ,อ้อัศวินบุคอดอาทิตย์ค,คือได้คุณสเตตต์ตัำเลราเขาว่าพันผู้ยุแก้ใจแหละว่ามันบูมีความเหมาะสมกันเลยจักหน่อยแมนบอลิซ่าโรเซแมนล้วฉีว่าามใาให้เนี่ยก็แค่อยากให้สินึกที่พาวนาันน ที่หาเจ้าทันใจอยากเจออธิษฐานทีห่หานเขาเป็นจริงหากทพ่อนดินใจเป็นไปได้ทุกๆสิ่งจะอ,อธิษฐานให้หูนั้นได้หากกันหากมีปฏิหาร